ทุกครั้งที่พาพี่เส้าไปหาหมอ ผมต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ของใช้ส่วนตัวที่จำเป็นที่ผมพกไปทุกครั้งมีอะไรบ้าง สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระดาษทิชชู่เปียก ผมต้องพกไปทุกครั้งนะครับเผื่อเอาไว้เช็ดขาหรือว่าเช็ดสิ่งสกปรกต่อมาก็คือแผ่นรองฉี่นะครับ ผมเอาไว้รองบนโต๊ะเพื่อให้พี่เศร้าอยู่บนนี้ เวลาคุณหมอตรวจต่อมาก็คือแฟ้มประวัติการรักษาของพี่เศร้านะครับ ก็จะมีสมุดฉีดวัคซีน แล้วก็ผลค่าเลือดต่างๆ มีผลอัลตราซาวด์จริง ๆ ที่โรงพยาบาลก็มีเก็บไว้แหละ แต่ว่าผมมีเผื่อไว้เพื่อความสบายใจ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ ส่วนใหญ่พอถึงโรงพยาบาลแล้ว ผมกับพี่เศร้าก็ชอบรอกันอยู่บนรถ เพราะว่าข้างในมีหมาเยอะ และพี่เศร้าก็ขี้ตกใจนะครับ ผมกลัวพี่เศร้าจะช็อกซะก่อน เพราะว่าเป็นโรคหัวใจ พอถึงคิวรักษาแล้วคุณผู้ช่วยก็จะออกมาตามเอง ผลการตรวจวันนี้ค่าเลือดค่อนข้างดี ส่วนน้ำในปอดก็ไม่ค่อยมีแล้ว พี่เศร้าเลยกลับบ้านมากินข้าวสบายใจเฉิบเลย